สวัสดีค่ะ มาพบกับเบียร์สาวสกลคนมักหวยนะคะ วันนี้นะคะเบียร์มีแนวทางหวยรัฐบาลวันที่ 16 มีนาคม 2563 นะคะ ของหนุ่มบรบือมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกๆท่านกันเลยนะคะ มาดูกันเลยจ้าว่าหนุ่มบรบือเขาให้ตัวไหนมาบ้างนะจ๊ะ มี 74 75 84 85 94 95 นะคะ ทวนนะคะ 74 75 84 85 94 และก็ 95 นะคะสำหรับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2563 จ้า สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบียร์สาวสกลคนมักหวยนำเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามให้หนูนำเด้อ ขอบคุณค่ะ